วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูภาพคันจริงของ Honda CR-V เจนล่าสุดกันเลยครับ CR-V รุ่นใหม่นี้นะครับ เมื่อเทียบกับรุ่นปัจจุบันความยาวของรถจะเพิ่มขึ้น แปดสิบสี่ มิลลิเมตร ความกว้างของรถก็เพิ่มขึ้นอีก เก้า มิลลิเมตร ความสูงเพิ่มขึ้นอีก สาม มิลลิเมตร และระยะฐานล้อเพิ่มขึ้น สามสิบแปด มิลลิเมตร ง่ายๆว่าคันใหม่นี้ใหญ่กว่าเดิมในทุกมิติเลยครับ Honda CR-V Gen หก ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบใหม่ทั้งหมดเลยนะ วันนี้ผมจะพาไปดูภาพคันจริงกัน สีแดงที่สดใสกันแบบนี้เลยครับ รุ่นใหม่นี้จะมาพร้อมกับกระจังหน้าใหม่ สีดำขอบโครเมียม ตัวถังดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี แบบใหม่เหมือนกันครับ ที่ดูเรียวมาก มีไฟ Daytime Running Light อยู่ด้านบน มีการเปลี่ยนตำแหน่งของกระจกมองข้างใหม่ด้วย ด้านท้ายก็มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดเช่นเดียวกันครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี รูปตัว L ไฟท้ายรุ่นนี้โดดเด่นมากเลยครับ เมื่ออยู่บนท้องถนน และคันนี้ยังมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว เปิดราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ สามหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า เหรียญ ถึง สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น จนถึง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่น บาทครับ อันนี้คือราคาในสหรัฐที่เปิดตัวไปเนาะ จะเปิดตัวมี สี่ รุ่น จะเป็น อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ แอล แล้วก็ Sport และรุ่นสุดท้ายจะเป็น Sport Touring ในส่วนของการออกแบบภายในเจ้าตัว Honda ใหม่ล่าสุดคันนี้ครับ ยก Honda Civic Gen สิบเอ็ด มาแบบเต็มๆเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่ชอบเนาะ แต่ก็หลายคนก็อาจจะชอบเหมือนกัน ด้านหน้าตาข่ายรังผึ้งเป็นโลหะ ด้านหน้าปัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว บวกกับหน้าจอสัมผัสกลางแบบลอยขนาด เก้า นิ้ว และยังมีการรองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายด้วยครับ แล้วก็มี Android Auto มาด้วย ช่องเชื่อม ยู เอส บี Type C สามจุดศูนย์ รวมถึงการชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สายก็มีมาให้ สิบห้า วัตต์ มีลำโพง Bose มากถึง สิบสอง ตำแหน่งเลย เบาะนั่งสปอร์ตพร้อมกับเดินด้ายแดงบนเบาะด้วยครับ ทำให้ภายในรถเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นไปอีก เป็นไงบ้างครับสำหรับภาพคันจริงสีแดงคันนี้ สวยหรือเปล่าครับ ชอบกันหรือเปล่า บ้านเราก็ใกล้จะเปิดตัวเต็มทีแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะมีหลุดวิ่งหลายรอบมากๆแล้วด้วย อดใจรออีกหน่อยนะ สื่อคาดว่าจะเปิดตัวประมาณปลายปีนี้ในบ้านเราครับผม วันนี้ผมน่าจะมีภาพคันจริงเจ้าตัว Honda CR-V โฉมใหม่ล่าสุดมาให้เพื่อนๆรับชมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ